สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำน้ำพริกแคบหมูกันครับ ช่วงเวลานี้ ทำกับข้าวกินเองครับ ก่อนอื่นครับ เอากระเทียมไปเผาครับ พริก เผาด้วยแล้วก็นี่ หอมแดงครับ เอาไปตำครับสองอย่างก่อน กระเทียมกับ นี่ กระเทียมกับหอมแดงครับตำให้ละเอียด จากนั้นครับเราก็ ปอกพวก พริกครับ พริกอะไรก็ ปอกเอาดำๆออกหมดเลยครับ ให้หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็หั่น หั่นบ้างบ้างบ้างครับ สะดวกในการตำ นี่ครับ เตรียมตัวตำครับ โขกเข้าไป เอาแหลกเลย สุดยอดครับ นี่หน้าตา พอแหลกแล้วก็ใส่แคบหมูครับ หมดถุงเลย นี่โขกพอแหลกครับ ให้มันคลุกเคล้าเข้าเครื่องใส่ เกลือเข้าไป แล้วก็รสดีเข้าไปครับ ปรุงชิม จากนั้นครับก็เป็นอันเสร็จครับ นี่ หน้าตาครับ หนึ่งชามแรกครับ ใส่ต้นหอมผักชีด้วย ให้มันหอมครับ มาเรามากินกันเลย นี่ครับ ต้มผัก ต้ม ต้มผักกับผักสดมาแล้วล้างเรียบร้อยครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ มาจ้ำกันเลยครับวันนี้ นึ่งข้าวเหนียวไว้แล้ว ลำลำมะๆครับนี่ อืม ผัก กาดดอก นึ่งครับ อืม นุ่มหวาน อืม อีกสักคำครับ อืม มะเขือเปราะหน่อยครับ แกมครับ อืม ลำลำ มอมอครับ นี่ครับ ทำกินง่ายๆครับ อยู่บ้าน โลกเยอะครับ ท้ายนี้ก็ฝาก ซับสไครบ์ กับกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไปครับ สวัสดีครับ